ครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายน 2565 นะครับ วันนี้ผมจะพามาทำเทคนิคเตรียมต้นไม้ของเรานะครับ เข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ ด้วยการนี่ครับ ห่มฟางข้าวครับ ฟางข้าวเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะครับ ฟางข้าวเนี่ยเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีนะครับ แล้วก็อุดมไปด้วยแคลเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็ไนโตรเจนนะครับ แล้วก็ยังช่วยปรับความเป็นกรดเป็นด่างให้กับดินของเราด้วยนะครับ อย่าเผาทิ้งเลยนะครับ ฟางข้าวเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลย แล้วก็เป็นแหล่งที่อยู่ของพวกไส้เดือนแล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ ใต้ต้นไม้ของเรา เราจะมีวิธีการคลุมต้นไม้ของเรายังไง เดี๋ยวติดตามรับชมกันเลยครับ ครับ สำหรับต้นยางนาต้นนี้นะครับ ผมคลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ วิธีการคลุมก็คือ อย่าไปชิดบริเวณลำต้นของเขามากเกินไปนะครับ ตัวนี้ให้เหลือไว้สักประมาณนี่ครับ 1 คืบ เพื่อที่จะให้เขาระบายความร้อนนะครับ แล้วก็อย่าคลุมหนาเกินไปนะครับ ถ้าคลุมหนาเกินไปอากาศไม่ถ่ายเทก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเฉาตายได้นะครับนี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการคลุมไม้ผลนะครับ ไม้ผลผมจะทำอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ก็จะคล้ายๆกันเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ สำหรับไม้ผลนะครับ ก็จะมีวิธีทำก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ก็จะเพิ่มอะไรเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเป็นไม้ผล ผมจะใส่อันนี้เข้าไปด้วยครับ ขี้มะกองครับนี่ดูไส้เดือนครับ ดูไส้เดือนทุกคน ไส้เดือนเยอะมาก ถ้าเปรียบเป็นเครื่องปรุงก็น่าจะเป็นผงชูรสละมั้งครับเนี่ย ที่ขาดไม่ได้ครับ เพิ่มความนัวให้กับต้นไม้ ผมจะใส่ตัวขี้มะกองนี้นะครับ ก่อนทุกครั้งสำหรับไม้ผลนะครับแต่ถ้าไม้ยืนต้นก็คลุมเฉพาะฟางก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการทำกันเลยครับ นี่ครับ หลังจากที่เราคลุมเสร็จนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เว้นระยะห่างบริเวณโคนต้นนะครับ สักประมาณ1 คืบนะครับ เพื่อให้อากาศถ่ายเทนะครับ แล้วก็ไม่ต้องคลุมหนามากนะครับ ให้มันมีช่องระบายอากาศบ้างนะครับ ส่วนท่านไหนที่ไม่มีขี้หม้อกรองนะครับ สามารถใส่ปุ๋ยคอกอื่นๆได้นะครับ แม้กระทั่งขี้วัวขี้ควายขี้ไก่นะครับ แต่ขอให้หมักก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่หมักเนี่ย มันจะทำให้รากต้นไม้เนี่ยร้อนนะครับ ต้นไม้ของเราก็จะเฉาตายได้นะครับ นี่ข้อควรระวังนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ พร้อมเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วครับ อันนี้คือต้นไม้ที่ผมคลุมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ใครที่ฟางข้าวไม่เยอะก็ไม่ต้องทำแบบผมก็ได้ครับ คลุมเฉพาะบริเวณต้นไม้แล้วก็ทรงพุ่มแค่นี้พอนะครับ ของผมฟางเยอะครับ ก็เลยจัดเต็มเลยครับ ก็เลยคลุมทั้งหมดเลย เพราะว่ามันจะได้ลดอุณหภูมิในดินด้วย ถ้าไม่คลุมมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ดินนี่ ดินมันแตกร้าวเลยนะครับนี่ มันไม่มีความชื้นนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ ผมก็เลยคลุมไว้หมดเลยนะครับ ฟางยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ครับ นี่อย่าชิดลำต้นเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ต้องหนาเกินไปห่างสัก1 คืบนะครับ เดี๋ยวต้นไม้เฉาตายหมดเลยนะครับ ถ้าคลุมหนาเกินไป ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ